Something. Mama says stupid is as stupid does.
Or just plain stupid.
คนจะฉลาดหรือโง่ขึ้นอยู่กับการกระทำ
Are you stupid or something?
Stupid is as stupid does, sir.
Life is a box of chocolates.
หรือชีวิตก็เหมือนกล่องช็อกโกแลต เราไม่อาจรู้ว่าจะต้องเจอกับสิ่งใด คือประโยคอมตะที่ส่งให้ Forrest Gump ผลงานปี 1994 ของโรเบิร์ต เซเมคิส เป็นภาพยนตร์ในดวงใจของแฟนหนังทั่วโลกมาตลอด 20 ปี Forrest Gump ได้รับการยกย่องเรื่องการนำประวัติศาสตร์สหรัฐ มาถ่ายทอดอย่างสนุกสนานและน่าสนใจ ทั้งภาพชีวิตทหารในสงครามเวียดนาม จนถึงการล้อเลียนคดีคอร์รัปชันครั้งใหญ่ของสหรัฐ เทคนิคการสร้างของหนังยังช่วยยกระดับงานด้าน Special Effect ของฮอลลีวูด
Congratulations. How do you feel?
โดยเฉพาะฉากการนำบุคคลสำคัญและศิลปินผู้ล่วงลับ ให้กลับมาโลดแล่นบนแผ่นฟิล์มอย่างสมจริง
No religion too?
รวมถึงความโดดเด่นด้านการใช้ภาพสื่อความหมายเชิงสัญลักษณ์ ทั้งการพบกันอย่างไม่คาดฝันระหว่างคู่พระนาง ที่สื่อถึงการต่อต้านสงครามโดยไม่ต้องพึ่งบทบรรยาย ส่วนการล่องลอยของขนนกที่เป็นภาพจำของหนัง ก็สะท้อนความไม่แน่นอนในชีวิตมนุษย์ ที่มักมีอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกมาสร้างการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ก็มีนักวิจารณ์ไม่น้อยมองว่า Forrest Gump ส่งเสริมแนวคิดอนุรักษ์นิยม จากการนำเสนอเรื่องราวของชายที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต เพียงเพราะทำสิ่งที่คนอื่นบอกให้ปฏิบัติตาม ตรงข้ามกับชีวิตของเจนนี่ เพื่อนของตัวเอก ซึ่งถูกถ่ายทอดในฐานะคนที่ปฏิเสธวิถีตามธรรมเนียมของสังคม ผู้เลือกใช้ชีวิตเสรีเยี่ยงบุปผาชน และต่อต้านการทำสงครามของรัฐบาล ซึ่งสุดท้ายเธอต้องพบความล้มเหลวในชีวิต โดยปีเดียวกับที่ Forrest Gump ออกฉาย มีภาพยนตร์อีก2เรื่องที่ได้รับการกล่าวขวัญอย่างแพร่หลาย ทั้ง Pulp Fiction ภาพยนตร์สุดแหวกแนวของเควินติน ทารันติโน ที่แตกต่างด้วยการนำเสนอฮีโร่เป็นคนชายขอบสังคม เฉียบคมด้วยบทสนทนาที่หลักแหลม และเป็นต้นแบบของหนังที่ดำเนินเรื่องโดยไม่ยึดติดกับลำดับของเหตุการณ์ จนกลายเป็นวิธีเล่าเรื่องที่นักสร้างหนังนำไปเลียนแบบมากมาย รวมถึงหนังดราม่าขึ้นหิ้งของแฟรงค์ ดาราบอง อย่าง Shawshank Redemption ที่เข้มข้นทั้งพลังทางการแสดง กับเนื้อหาที่สะท้อนสัจธรรมของชีวิต ด้วยแนวคิดที่ว่าแม้ร่างกายจะถูกจองจำ ก็หาใช่อุปสรรคสำหรับการแสวงหาอิสรภาพภายในจิตใจ
Tom Hanks and Forrest Gump.
หากวัดความสำเร็จบนเวทีออสการ์ Forrest Gump คือหนังที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของปี 1994 ด้วยการคว้ารางวัลถึง 6 สาขา รวมทั้งรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ขณะที่ Pulp Fiction ชนะในสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเพียงรางวัลเดียว ส่วน Shawshank Redemption ที่เข้าชิงถึง 7 สาขา กลับไม่ได้รับรางวัลใดๆเลย แต่จากการหยั่งเสียงวิจารณ์ในวันนี้ นักวิจารณ์ทุกสำนักต่างยกให้ Pulp Fiction เป็นหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดของยุค 90 ส่วน Shawshank Redemption ก็ได้รับการโหวตจากแฟนหนังเว็บไซต์ IMDb ให้เป็นหนังยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล โดยทุกครั้งที่มีการจัดอันดับหนังคุณภาพที่พลาดรางวัลออสการ์ ทั้งสองเรื่องจะมีชื่อติดอันดับต้นๆเสมอ หลายปีที่ผ่านมา Forrest Gump ถูกกลุ่มคนที่ฝักใฝ่แนวคิดอนุรักษ์นิยมใช้เป็นเครื่องมือโปรโมทแนวคิดของตนเสมอ แต่ทีมงานผู้สร้าง Forrest Gump ย้ำเสมอว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนแนวคิดทางการเมือง แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของความเป็นคน และคุณค่าของความรักที่ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน ความไร้เดียงสาในตัว Forrest Gump ทำให้ผู้ชมหัวเราะและร้องไห้ร่วมไปกับการผจญภัยของเขา ซึ่งนั่นเป็นประสบการณ์ที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า มากเท่าที่หนังเรื่องหนึ่งจะให้ได้